ก็ปัญญา
ปัญญา
ครับไอ้ตัวปัญญานี่แหละเป็นตัวที่จะทำให้ถึงวิมุตตินะ เพราะว่ามีระบบไตรสิกขาใช่ไหม ถ้าจะมีศีลสมาธิปัญญาแล้วต่อจากปัญญาคือวิมุตตินะ เราจะพูดตัวไตรสิกขาใช่ไหม นะ พอไตรสิกขาแล้ว ต่อไปเนี่ยเราบางทีไม่ได้พูด ก็จะมีวิมุตติ นะ ก็คือต่อ นี่คล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นผลแหละ จากไตรสิกขานี่เราฝึก เราปฏิบัติ ก็จะไปถึงผลก็คือวิมุตติ เพราะฉะนั้น ก็เลยพูดถึงขันธ์ห้าสองอย่างซะเนี่ยเราเคยได้ยินแต่ขันธ์ห้าชุดเดียว ชุดเดียวที่เป็นร่างกายของเราเนี่ยนะ เอ้ยขอโทษที่เราเรียกว่าตัวเราเนี่ยทั้งกายทั้งใจ รูปนามนามรูปเนี่ยนะทั้งหมดทั้งตัว ก็เราเรียกว่าขันธ์ห้าก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียกเต็มเราก็เรียกว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อันนี้เป็นขันธ์ฝ่ายสภาวะที่มันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยนะ เรามีอยู่ เราก็มีหน้าที่ต้องมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนามัน แต่นี้เราจะแก้ไขปรับปรุงพัฒนามันให้ดีขึ้นยังไง ก็เลยมีหลักไตรสิกขาขึ้นมา ไตรสิกขาก็มาดำเนินชีวิตเพื่อมาจัดการกับไอ้เจ้าขันธ์ห้านี้ ปฏิบัติให้มันถูกโดยเฉพาะก็คือ ปฏิบัติต่อมันบ้างแก้ไขปรับปรุงพัฒนามันบ้างอย่างสังขารเนี่ยต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะเลยอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฝ่ายร้ายก็กำจัดละมันฝ่ายดีก็เจริญขึ้นมา เอาละครับทีนี้ไตรสิกขาก็มาจัดการเรื่องนี้ ทีนี้ เมื่อเราเจริญไตรสิกขาไปก็บอกเมื่อกี้บอกว่าจะได้วิมุตตินะ พอวิมุตติก็จะถึงนิพพานวิมุตติขั้นสูงสุดก็เป็นนิพพานวิมุตติในระหว่างถ้าจัดแบ่งไว้ตั้ง5ขั้นนะฮะ หมายความว่าในระหว่างที่เจริญไตรสิกขาไปเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงวิมุตติสูงสุดถึงนิพพานแท้ ก็จะเป็นความหลุดพ้นจากกิเลสชั่วคราว นะด้วยวิธีการต่างๆก็เลยแบ่งวิมุตติไป แต่ว่ารวมความก็อยู่ในวิมุตตินั่นแหละ ทีนี้ก็วิมุตติแล้วต่อไปก็วิมุตติญาณทัศนะอีกขั้นหนึ่งคือความรู้เห็นต่อวิมุตติความหลุดพ้นนั้นอีกทีหนึ่งก็เป็นปัญญาอีกขั้น ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มีห้าละสายที่มาจัดการกับขันธ์ห้าแรกเนี่ย สายนั้นก็มีห้าเหมือนกัน นะจากไตรสิกขา3แล้วก็ไปอีก2เมื่อกี้ พอครบ5นี่ท่านก็เรียกเป็นขันธ์ห้าเหมือนกัน ก็เลยมีขันธ์ห้าอีกชุดหนึ่ง ขันธ์ห้าชุดที่2นี่ ก็เรียกว่าธรรมขันธ์ก็ได้นะ นี่ขันธ์ห้านี่ ก็แปลว่า เป็นหลักการสำคัญที่บางทีเราไม่ได้พูดถึง พุทธศาสนาก็มีขันธ์ห้าให้เราสองชุด <laughs> ชุดที่เราติดมาจะเกิด นะ ซึ่งเราจะต้องมาจัดการกับมันเนี่ยชุดหนึ่ง และชุดที่เราจะมาใช้เป็นภาคเอามาจัดการกับขันธ์ห้านี้ อีกชุดหนึ่งนะซึ่งเราจะพัฒนาไปในขันธ์ห้าโน้น ขันธ์ห้าเนี้ย พัฒนาไปก็ไปเจริญไปในขันธ์ห้าโน้น <laughs> ครบขันธ์ห้ามาอะไรก็จบนะ ก็เลยได้ขันธ์ห้าสองชุด เอานะฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้ปลีกย่อยเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าไปได้ยินขันธ์ห้าอีกแบบนึงก็อย่าเพิ่งไปเถียงกัน <laughs> บางทีธรรมะเนี่ยมี เยอะนะมีหลายแง่หลายมุมนะหรือแม้แต่เรื่องอย่างอริยทรัพย์มีอริยทรัพย์7ก็มีอะไรเงี้ย หรืออย่าง พวก ธรรมมีอุปการะมากเนี่ยนะ เราไปเรียนนวโกวาทธรรมะมีอุปการะมีสองใช่ไหม มีสติสัมปชัญญะที่ไหนได้ไป ดูในพระไตรปิฎกมีทางนั้น3ก็มี4ก็มี5ก็มี6ก็มี7ก็มี8ก็มี9ก็มี10ก็มี นะธรรมะมีอุปการะมากชุด10ก็มี แล้วแต่จะเอาชุดไหนชุด2ชุด3ชุด4เพราะนั้นก็ธรรมะบางอย่างเนี่ย ชื่อเดียวกันแต่ว่ามีหลายชุด ไว้สำหรับเราพัฒนาชีวิตของเรานะ เอาละมั้งเดี๋ยวจะพูดเรื่อยเปื่อยอ๋อแล้วอีกอันหนึ่งก็เรื่องอธิษฐาน อธิษฐานก็พูดแถมสักนิดวันนั้นก็หลังจะกลับไปแล้ว ก็เลยพูดแถมไว้กับคุณทองสุข ใส่ไว้แล้วแต่ว่าเอามาพูดสักหน่อยก็ดี คือได้บอกว่าอธิษฐานเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงพัฒนาการของคน ยอมรับเขาตามที่เป็นจริงอย่าเอาอย่างใจเราไม่ได้ เราเป็นผู้สอนอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่เอาตามพระทัยพระองค์ใช่ไหมพระองค์ต้อง เห็นแก่ประโยชน์ของ ตัวผู้เรียนผู้ศึกษาหรือตัวผู้รับฟังคำสอนนั่นแหละที่เรียกว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลาง พระพุทธเจ้าก็เอาผู้รับฟังคำสอนเป็นหลักไม่ใช่พระองค์สอนตามพระทัยพระองค์นี่ใช่ไหม พระองค์จะไปสอนใครพระองค์ก็มุ่งให้เกิดประโยชน์กับผู้นั้น ต้องการให้คนนั้นเขาได้ประโยชน์ได้บรรลุธรรม เพราะฉะนั้นหลักเรื่อง child center นี่เลยพระพุทธเจ้าทำมานานแล้ว นี่แหละ child center ที่แท้ เดี๋ยวนี้ยังมาเข้าใจผิด child center นึกว่าไปเอาใจเด็ก มันไปคือมาความมุ่งหมายคือทำไงจะให้ เด็กพัฒนาได้รับประโยชน์นี้อันนี้สิใช่ไหม child center อยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจผิดไปว่า child center เด็กเป็นศูนย์กลางก็ต้องเอาใจเด็กอะไรเงี้ยนะนี่ก็คือไม่รู้เรื่องนะ อันนี้เราก็เอา child center ก็เอาผู้สอนขออภัยเอาผู้รับคำสอน เอาผู้ศึกษาเนี่ย หรือเอาตัวคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายผู้ที่กำลังปฏิบัติกำลังพัฒนาชีวิตเนี่ยเป็นหลัก เราก็มุ่งเพื่อประโยชน์แก่เขา เมื่อเรามุ่งเพื่อประโยชน์แก่เขาแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาเป็นยังไงอยู่ เขายังเป็นคนที่เพิ่งจะเริ่มเดินต่อแต่ต่อแต่ยังหัดเดินอยู่ยังเดินไม่เป็นเลยเนี่ย ทำไงก็เลยว่า คราวที่แล้วก็บอกหลักการที่ถูกต้องก็คือการอธิษฐานที่แท้เนี่ย ก็คือตั้งใจเด็ดเดี่ยว อธิษฐานเพื่อทำ ก็คือเรามุ่งสู่จุดหมายแล้วเราก็จะทำให้สำเร็จตามนั้น เป็นอันว่าหลักการที่แท้ก็อธิษฐานเพื่อจะทำ ตั้งใจมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวสู่จุดหมายแล้วก็ทำการให้บรรลุจุดหมายนั้นให้ได้ ด้วยความเพียรพยายามอย่างยวดยิ่งเลยเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า ก็เป็นอธิษฐานบารมีนะ ทีนี้ก็ได้พูดเลยไปถึงว่าในเชิงภาคปฏิบัติเองเนี่ย เราก็ต้องรู้จักมนุษย์ปุถุชนที่บางพวกนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เนี่ย เราก็เห็นว่าโดยธรรมชาติเนี่ยแม้แต่การอธิษฐานเพื่อจะได้ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักพระศาสนาแท้เนี่ย แต่มันมีความเป็นเหตุปัจจัยโดยธรรมชาติใช่ไหมเช่นว่าทำให้จิตคุ้นทำให้จิตอยู่กับเรื่องนั้นทำให้จิตมุ่งหมายใฝ่ฝันเรื่องนั้นอยู่จิตมันก็จะโน้มเอียงไปในเรื่องนั้นนี่ก็ได้ประโยชน์ในทางเหตุปัจจัย แต่ว่าผู้สอนจะต้องรู้ แต่เราไม่หักหาน เมื่อไม่หักหานก็คือตอนแรกก็ยอมรับเขาก่อน ยอมให้บ้าง แต่สำคัญว่าตอนนี้มันต้องได้คนสอนที่ จริงจังไม่ใช่คนสอนที่ ประมาทแล้วก็เอาประโยชน์ตัว <laughs> เห็นเขาว่าอธิษฐานเพื่อจะได้เราก็หาลาภบ้างอะไรนี่นะไม่ใช่อย่างนั้น นี่เราทำเพื่อประโยชน์แก่เขาเราก็รู้ทัน แล้วก็วางแผนว่าจะทำไงค่อยๆสอนเขาให้ก้าวมา จากอธิษฐานเพื่อจะได้สู่อธิษฐานเพื่อจะทำทีนี้ที่พูด เพิ่มเติมกับคุณทองสุขไว้ก็คือที่ว่า คือถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ พยายามอย่าไปให้อภัย อันนี้ควรจะยอมให้กับเด็กก่อน เพราะเด็กนี่ยังเล็กอยู่ แล้วแกก็คุ้นกับเรื่องของการได้การอะไรต่ออะไร สิ่งที่เป็นรูปธรรมความละเอียดลึกซึ้งในทางจิตใจที่จะคิดมันยังไม่พอ นั้นเราจะไปสอนให้รู้จัก <laughs> การอธิษฐานเพื่อจะทำมันด้วยเหตุผลอย่างนั้นงั้นเด็กก็คิดเหตุผลไม่ไหว นะ เพราะฉะนั้นอธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ยเราควรจะยอมให้เด็ก แต่โดยที่เตรียมการเลย ว่าเราจะต้องเตรียมพัฒนาเขาหรือให้เขาพัฒนาก้าวไปสู่การอธิษฐานเพื่อจะทำวางแผนการเตรียมไว้นะ รู้เท่าทันและไม่ประมาทเช่นพ่อแม่เป็นต้น ถ้ารู้หลักการนี้ก็เด็กเขาก็อธิษฐานเพื่อจะได้ เขาก็อยากสอบได้ดีก็เขาไปอยากอื่น นี่ก็ได้ผลอันใช่ไหม เอ้าให้เด็กอยากสอบได้ แล้วก็ทีนี้ก็เขาอยากสอบได้เขาก็ อยากได้โน่นได้นี่บ้างเนี่ย ก็อธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ยก็จะดีก็คืออย่างน้อยจิตของเด็กก็จะได้ไปตั้งอยู่ที่นี่ ไม่เขวไปอยากได้เรื่องอื่นอธิษฐานเพื่อจะได้เรื่องนี้นะดีแล้วอย่าไปอธิษฐานเพื่อจะได้อันอื่นตอนแรก เราก็แยกไปซะก่อนตัดไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะได้ที่ไม่ควรจะอธิษฐานเพื่อจะได้ ตัดไปซะก่อน ให้มาอธิษฐานเพื่อจะได้ไอ้สิ่งที่ดีงามที่ถูกต้อง เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆโน้มใจเด็กแล้วก็สอน หัดให้เขาหาอุบายวิธีที่จะฝึกให้เขาเนี่ยอธิษฐานเพื่อจะทำ บอกว่าจะไปคิดว่าไปได้ อธิษฐานเอาจะให้ใครมาช่วย หนูจะต้องเพียรพยายามเองใช่ไหมตั้งใจจะทำให้ได้สำเร็จเนี่ยเราต้องมีความเพียรพยายามขยันหมั่นเรียนแล้วก็รู้จักเรียนให้เป็นต้องมีสติปัญญาอะไรก็ว่าไปสิใช่ไหม นั่นก็เลยบอกว่าเนี่ยอธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ย ควรจะยอมให้แต่เด็ก ผู้ใหญ่ไม่ควรยอม แต่ว่าสำหรับเด็กเราก็เตรียมแผนไว้นะ ว่าเราจะจูงเข้าสู่การอธิษฐานเพื่อจะทำแล้วมันก็จะเป็นการพัฒนาเด็กไม่ใช่อยู่ๆจะให้เด็กกระโดดเข้ามาทันที แกก็มาไม่ไหวนะ ทีนี้การสอนแบบนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงใช้ปฏิบัติมา ก็คือยอมรับมนุษย์ตามที่เขาเป็น แต่ว่ามีจุดหมายว่าเราจะช่วยให้เขาพัฒนาตัว แล้วก็หาวิธีการมาสิที่จะให้เขาพัฒนาช่วยเขาอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะไปแข็งขืนเลยหักหานเอา นะ นี่ว่า ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาพระเถระรุ่นเก่าๆทั้งหลายโบราณมาหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านก็ได้แบบอย่าง ท่านก็มาทำทีนี้ยิ่งท่านที่มีสติปัญญาไม่เท่า ไม่ถึงพระพุทธเจ้าหรือแม้แต่ไม่เท่าพระมหาสาวก ตัวเองจะสอนคนเนี่ยคนก็มีต่างๆกันใช่ไหมมีความแตกต่างในระดับการพัฒนา มีความแตกต่างในระดับอินทรีย์แก่กล้าไม่เท่ากัน อันนี้อย่างแม้แต่พระพุทธเจ้าไปทรงสอนเนี่ยพระองค์ก็ต้องดูคนนี้อินทรีย์แก่กล้า สอนไม่กี่คำแล้วเขาก็เหมือนกับกระโดดเข้ามาอยู่กับพระองค์ถึงสิ่งที่พระองค์ให้เขาได้เลย แต่บางคนนี่ต้องใช้วิธีการเยอะแยะเลย ต้องมีการที่เรียกว่าบ่มอินทรีย์ ต้องมีแบบฝึกหัดให้เขาไปฝึกอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปเลย กว่าจะได้เนี่ยบางคนก็ได้ก็ถึงได้ก็ได้ไม่ครบได้แค่ขั้นต้นๆเท่านั้นเอง ถ้าเป็นปทปรมะก็ได้แค่ตัวบทอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคนก็ อินทรีย์ไม่เท่ากัน ฉะนั้นยิ่งฝ่ายคนที่เขาจะมาฟังคำสอนมาพัฒนาตัวเองเขาก็มีความต่างกันอยู่แล้ว แม้แต่มาเจอยอด ของศาสดา ยอดของครูผู้สอนก็ยังได้ไม่เท่ากัน ทีนี้เกิดปัจจัยฝ่ายผู้สอนก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเสียอีก ในนี่สองฝ่ายนะ ฝ่ายปัจจัยฝ่ายผู้ฟังนี่ฝ่ายหนึ่งและ นี่ฝ่ายผู้สอนก็ต่างกันอีกเกิดไม่ได้พระพุทธเจ้าได้มหาสาวกก็ยังดีก็จะไม่เท่าพระพุทธเจ้าอีก ต่อมาก็ได้พระสาวกรุ่นหลังๆที่ไม่ได้ตรัสรู้ ไม่ได้บรรลุอรหัตผลใช่ไหมแล้วสติปัญญาเรียนศึกษาก็น้อยไม่เท่ากันอีก แล้วท่านเหล่านี้ ก็ยิ่งอาศัยไอ้วิธีพื้นๆวิธีที่จะช่วยคนขั้นต้นมากขึ้น ไอ้ที่จะมาพูดปั๊บ สองสามคำหรือว่าแม้แต่ว่าหนึ่ง การเทศครั้งหนึ่งเนี่ยเทศคราวหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้ให้เขาบรรลุ ใช่ไหม ทีนี้ปัจจัยฝ่ายผู้สอนนี่ก็เป็นปัญหามากในยุคปัจจุบัน เราจึงต้องคอยพัฒนาผู้สอนด้วยให้มีความรู้เป็นต้น ได้ปฏิบัติได้เล่าเรียนได้เพียงพอ นี่เกิดไม่พออีก ก็ทำไงก็ต้องใช้วิธีขั้นอุบายขั้นวิธีขั้นต้นเนี่ย มาช่วยเยอะ ช่วยไปช่วยมาตัวเองก็เลยชักเพลิน บางทีก็ไอ้วิธีขั้นต้นๆนั้นเป็นวิธีที่ ไปเกี่ยวกับวัตถุบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ก็เลยชักเพลินไปไปตัวเองก็ไปเพลินกับวัตถุวัตถุก็เป็นทางมาของ ลาภของผลมากตัวเองเลยไปติดลาภซะอีกนะติดลาภต่อไปเลย ลาภกับโลภก็มาด้วยกันใช่ไหม <laughs> โลภมันก็ต้องการลาภ โลภก็จะเอาลาภนะ ฝ่าย คนที่มาฟังคำสอน แกก็พื้นแกก็ไม่ได้รู้จักธรรมะ ก็อยากได้ลาภเหมือนกันแกโลภมาเหมือนกัน โลภกับลาภสองฝ่ายมาเจอกันคราวนี้ยุ่งเลยนะการพระศาสนาก็ จะเรียกว่าฟอนเฟะอะไรก็ได้ใช่ไหม อันนั้นก็เสื่อมมาสิเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้มันก็มีปัญหาเรื่องผู้สอนด้วยผู้ฟังนั่นก็แย่อยู่แล้ว ผู้สอน ถ้าไม่ได้พัฒนาอีกก็เลยไปกันใหญ่ อันนี้ เรื่องวิธีการต่างๆไอ้ที่ว่าน่าจะมาเป็นอุบายในการพัฒนาคน ก็เลยกลายเป็นอุบายในการหาลาภหาอะไรไป นะ อย่างในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรง สอนเนี่ยสอนเด็กๆพระองค์ก็สอนง่ายๆใช่ไหมอย่างสอนพระราหุลตอนเป็นเณรตอนแรกพระองค์ก็ ใช้อุปกรณ์การสอนเอาขันน้ำมา <laughs> ใช่ไหม แล้วก็เอ้าเห็นไหมขันนี่เป็นยังไงตอนนี้อย่างนี้เนี่ยแล้วก็คว่ำขันจะเห็นไหมขันคว่ำแล้วเป็นยังไงถ้าน้ำอยู่ในนี้เป็นไงขันคว่ำขันคว่ำมันก็หกบด ขังน้ำไม่อยู่ใช่ไหมบอกว่าเนี่ย ถ้าเรา ไม่มีไอ้ความสามารถ รักษาคุณธรรมไว้เนี่ยก็เหมือนขันคว่ำเนี่ยก็หมดกันนะไม่คุณความดีอะไรแต่อะไรไม่มีเหลืออย่างนี้เป็นต้นนะใช้อุปกรณ์การสอน ก็เลยว่าพระพุทธเจ้าพบงูก็ตรัสถามเด็กไปหรือว่าตามที่อรรถกถาเล่าไว้ ที่ว่าทรงสอนใครละอ้าวนึกขึ้นมาจะพูดลืมซะอีกแหละนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คือท่านเล่าถึงว่าพระพุทธเจ้า ทรงสอน โดยวิธีการต่างๆอ๋อเด็กหลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐี แกรักตุ๊กตามากตุ๊กตาสมัยนั้นก็ไม่ได้ใช้วัตถุอย่างสมัยนี้ไม่มีพลาสติกนะ ยุคนั้นก็ไม่มีตุ๊กตาพลาสติกแล้วทำไงก็มีตุ๊กตาแป้งเหมือนกันนะ คุณปู่คุณย่าก็ทำตุ๊กตาแป้งปั้นแป้งให้นะ เด็กนี่ก็รักของแกน่ะเด็กเนี่ยรักมากใช่ไหมไอ้พวกของเล่นของแกตุ๊กตานี่รักแสนรักเป็นชีวิตชีวา ทีนี้หนูน้อยคนเนี้ย หลานอนาถบิณฑิกเศรษฐีในวันหนึ่งไอ้เจ้าตุ๊กตาแป้งมันตกลงไปนะ มันก็หักมันก็แตกกันสิใช่ไหม เด็กนี่ก็ร้องไห้นะโอ้แย่แล้ว ตุ๊กตาของเรานี่มันตายซะแล้วอะไรเนี่ย ร้องไห้เป็นวักเป็นเวร เลยก็ อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ต้องมาปลอบผู้ใหญ่ปลอบว่าทำไงล่ะ จะไปบอกว่าไอ้นี่มันไม่มีชีวิตนะมันเป็นแป้งอะไรเด็กฟังไหมฮะ มันไม่รู้เรื่องกันมันต้องพูดกันให้ทันเข้ากับการพัฒนาของเด็ก ก็เอาหนูสงสารก็รักเขาก็ดีแล้ว เนี่ยก็ดีแล้วเราก็ทำไงได้นะเขาก็จากเราไป เนี่ยเราก็คิดถึงเราไม่ทอดทิ้งเขาเนี่ยดูสิผู้ใหญ่ เวลามีคนจากไปหนูเห็นไหมทำไง บอกก็ทำบุญอุทิศกุศลให้สิว่างั้นนะ เลย อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ อ๋อพระพุทธเจ้าสิพระพุทธเจ้ามาตรัสปลอบ หลานคนเนี้ยนะทำยังไงดีเด็กก็เลยจะทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาแป้งอาจจะเป็นอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่แหละมา ทูลผมจำเนื้อหาเรื่องไม่ชัดเจนแล้ว กราบทูลว่าหลานเขาอยากจะทำบุญอุทิศตุ๊กตาแป้ง พระพุทธเจ้าก็ทรง ทราบทันใช่ไหมเพื่อสงเคราะห์เด็กอ้าวทำบุญตุ๊กตาแป้งก็ดีแล้วช่วยจิตใจของเด็กเด็กก็จะได้มีจิตเป็นกุศล ดีมีเมตตาต่อตุ๊กตาก็ดีแล้วแล้วก็ขยายให้จิตใจเขาเนี่ยมีเมตตากรุณาต่อเมื่อเพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอื่นต่อไปเนี่ย มันก็ดีแทนที่จะไปหักหานเขาใช่ไหม เนี่ยก็เลยมี เรื่องตุ๊กตาแป้ง ดูจากชื่อปิฏฐทีตลิกะวัตถุนะอยู่ในอรรถกถาธรรมบท นะเรื่องตุ๊กตาแป้งนะ ทีตลิกะว่าตุ๊กตาปิฏฐะแปลว่าแป้งนะ อ้าวนี่แหละครับคำสอนเราก็ต้องรู้ทันเนี่ย เพราะนั้นก็เลยเป็นเรื่องซับซ้อนเหมือนกันเรื่องการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์แต่ว่า อย่างที่บอกละหนึ่งเจตนาต้องดี เราตรวจสอบคนอื่นและตัวเราได้ก่อนตัวเราเนี่ยต้องตรวจสอบก่อน เอาละให้ได้เราได้ไว้ที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งเจตนาเราดีนะ เจตนาเราบริสุทธิ์ เจตนาเราปรารถนาประโยชน์แก่เขาเรามีเมตตา ปรารถนาดีแก่เขาเจตนาเราดีเราแน่ใจ ถ้าเจตนาเราดีเราได้ไปขั้นที่หนึ่งแล้วนะ เจตนาดีบริสุทธิ์ปรารถนาดีมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อใครก็ได้ สบายใจแล้วหนึ่งและตรวจสอบตัวเองเจตนาเราดี แต่เจตนาดีตั้งใจดีปรารถนาดีแต่ว่าอาจจะผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ถูกไหม เพราะนั้นต้องมีสองปัญญา ปัญญาความรู้ความเข้าใจ รู้เท่าไหร่ยิ่งดีรู้ถึงความจริงแล้วทีนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ถูกต้อง ไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยไอ้ตัวอื่นมาเป็นตัวประกอบนะ ก็ตัวอื่นมันก็มาประกอบเจตนาอย่างหนึ่งไอ้เจตนานี้ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะประกอบด้วยความอิจฉาริษยาประกอบด้วยความตระหนี่ประกอบด้วยอะไรนี่ฝ่ายร้ายใช่ไหมมันก็มาประกอบอยู่ที่เจตนานี่แหละ ถ้าจะบอกโลภหรือไม่โลภมันก็ดูที่เจตนาจะเอาไงแม้เรายังมีความโลภแต่เจตนาเราตั้งได้เราไม่ยอมความโลภได้ใช่ไหม นั่นมันก็ต้องเอาที่เจตนา ตกลงว่าไม่เป็นไรถึงเรายังมีความโลภอยู่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ แต่เราจัดการกับเวทนาของเราตั้งให้มันดีเลยนะ เจตนาเราตั้งดีแล้วเราก็ให้ไอ้เจตนานี้ประกอบด้วยฝ่ายดี ไอ้เจ้าโลภะโทสะโมหะอะไรนี่ฉันไม่เอาด้วยละเธอ เธอมาประกอบฉันมันเกิดในใจฉันไม่เอากับเธอนะ การเธอออกไปเราก็เอาฝ่ายดีเข้ามา ตั้งเจตนาเราก็บอกเอาเมตตาปรารถนาดีเอาศรัทธาใช่ไหม เอาอะไรก็แล้วแต่เอาเจตนาจะให้เป็นทานเจตนาอะไรดีๆเนี่ยเอาเข้ามาเถอะ พอเจตนาตั้งดีแล้วเนี่ยเราก็ดูตัวเองชัดแล้วเราเจตนาดีแล้วสบายใจไปขั้นหนึ่งแล้ว ถึงเราจะมีกิเลสอะไรแต่อะไรตอนนี้เจตนาเราจัดการได้มันตัดสินได้ทันทีละ เจตนาเราดีถูกต้องบริสุทธิ์สบายใจไปขั้นหนึ่งสองปัญญาความรู้เข้าใจเรื่องนั้น ถ้าจะทำอะไรสักอย่างแล้วเรารู้เรื่องที่จะทำไหม รู้เหตุปัจจัยไหมต้องการผลนี้รู้เหตุปัจจัยจะทำเหตุได้ถูกไหม ถ้ายังไม่พอก็รีบไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ซะ แล้วก็มาถามว่าปัญญาในเรื่องนี้เราพอไหม ใช่ไหมถ้าเรารู้เหตุปัจจัยรู้อะไรต่ออะไรพอเราก็สบายใจแล้วเราทำได้ เพื่อจะให้บรรลุจุดหมายตามที่เจตนาตั้งไว้ ที่ถูกที่ชอบบริสุทธิ์เนี่ยเรามีความรู้พอที่จะทำให้สำเร็จไอ้ปัญญามันก็สนองให้ทำให้สำเร็จใช่ไหม ต้องมีปัญญา ก็ต้องถามสองตัวเนี่ย มีเจตนาถูกต้องดีบริสุทธิ์สบายขั้นหนึ่ง สองมีปัญญาพอนะสบายไปเลย ต่อจากนั้นก็ปัญญาก็มาใช้ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยประกอบไอ้ตัวอื่นก็มารับใช้หมดใช่ไหมไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยเป็นแกนอยู่เนี่ย จะไปเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอย่างเดี๋ยวนี้ที่เขาทะเลาะกันนะต้องถามสองตัวเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ทะเลาะกันคุณมีเจตนาบริสุทธิ์แน่ไหม เนี่ยได้แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปเอาอะไรอื่นนะธรรมะเนี่ยมันตรวจสอบกันได้ถึงที่สุดเลยใช่ไหมก็แค่นี้เองแหละ สองฝ่ายนั่นแหละ อยู่ที่เนี่ยเจตนาบริสุทธิ์ไหมนี่ตัวร้ายที่สุดเลยใช่ไหม ไอ้ที่มนุษย์มาเป็นปัญหากันเนี่ย ที่เขาทะเลาะกันเนี่ย มันระแวงเจตนากันแล้วใช่ไหม จับให้ได้ก็คือระแวงเจตนานั่นเอง มุ่งหมายอะไรกันแน่ เอาเพื่อตัวหรือเอาเพื่อส่วนรวมเอาเพื่อประเทศชาติสังคม มันอะไรกันแน่ เนี่ย จับให้ได้แล้วมันตัวตรวจสอบอยู่ที่นี้ เพราะนั้นที่ทะเลาะกันนี่ก็อยู่ที่เนี่ย บอกฉันไม่เอาอะไรมากคุณฉันขอแค่เนี้ยเจตนาคุณต้องดี <laughs> ใช่ไหม